โลกมนุษย์ มันแสน สุด มุลวน เหมือนคน ไม่มี กุศล มาได้ กับคน เลี้ยงมัน นี่ฉัน ต้องมา เสียตัว ให้เขา เพียงชั่วพริบตา
นี่ตกลงจะมีผัวเป็นโจรใช่ไหมเนี่ย
ต้องมาเสียตัวให้กับคนที่ นางไม่เคยรัก นั่นคืออัศวินนาครับท่านผู้ชม
ดีนะคะ
ไม่อยากมีผัวเป็นโจรเลย
ขอบคุณนะครับท่านผู้ชมจากรังสิตเขตกทมนะครับ
ตายแล้ว นี่ลุงทิพย์จะทำยังไงดี ตอนนี้ลุงทิพย์นะ ทำผิดต่อเจ้าพี่รุ่งสุริยา แต่ฉันไม่เต็มใจเลยฉันถูกบังคับขืนใจ
ผู้หญิงค่อยๆ
ป่านนี้เจ้าพี่รุ่งสุริยา จะมาช่วยได้หรือเปล่าก็ยังไม่รู้ ถูกกักขังอยู่ในซ่องโจร จะออกไปจากที่ได้หรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลย
ได้ข่าวว่าพี่อัศวินนานั่นน่ะจับตัวประกันมาแต่ตัวประกันนั้นเป็นผู้หญิงเอ๊ะฉันซักสงสัยแล้วผู้หญิงคนนั้นมันเป็นใครมันจะมาเป็นเมียหรือเปล่าก็ไม่รู้
เดี๋ยวต้องดูก่อนเดี๋ยวเจอกัน จะหนีก็หนีไม่ได้ ไม่รู้จะหนีได้ยังไง
ตาย โอ้โห โอ้ย เหล่พี่เหล่พี่เหล่มากเอามาทำไมเนี่ย ประธานโทษนะคะคุณเป็นส้นตีนอะไรคะ มีอะไรหรือเปล่าคะ ก็มีสิ
เดี๋ยวนี่ก่อนแล้วนี่
นี่พวกเธอ จุดประสงค์พวกเธอที่มาที่นี่ต้องการจะเป็นเมียพี่อัศวินาใช่ไหม
ไม่ใช่เดี๋ยวก่อนนะจ๊ะเธอกำลังเข้าใจฉันผิดแล้วที่ฉันมาที่นี่นะฉันไม่ได้เต็มใจมาเลย
ไม่จริง
ฉันถูกพวกโจรนะมาฉุดฉันมาจ้ะ
ฉันไม่เชื่อ ฉันจะบอกอะไรให้นะ
จริงๆ
ฉันนี่แหละว่าที่เมียพี่อัศวินัยอะ
เนี่ย
อย่าบอกนะเธอจะมาเป็นเมียใช่ไหม
เดี๋ยวใจเย็นๆก่อนจ้ะ
โอ้โหองค์หญิงไหมคะ
ว่าไง
เอาอย่างนี้ไหมคะตามแผนเลยไหมคะโอ้ยเดี๋ยวเราต้องไปหลอกไปคะพูดจาดีๆกับเขาเพื่อเขาเนี่ยจะพาเราออกจากซ่องโจรได้ไงเพคะ
ขอบใจมากเลยนะ
ได้เพคะ
อาจจะช่วยได้นะ
ตามแผนเลยเพคะตามมา
เดี๋ยว
ใจเย็นๆใจเย็นค่ะใจเย็น
น้องสาวคนสวย
ใจเย็นค่ะ
น้องสาวคนสวย
หลักฐานมัน
น้องอะไรจ๊ะ
ทนโทษอยู่แล้วอ่ะขอบใจนะ
คือว่าน้องสาวใจเย็นๆก่อนนะจ๊ะ
อืม
ฉันสามคนน่ะไม่ได้เต็มใจมาเลยฉันถูกฉุดมาที่นี่ฉันจะบอกความจริงให้รู้ว่าฉันเองน่ะให้นามว่าราชธิดารุ่งทิพย์แห่งเมืองปัจจรานคร
ทำไม
ฉันน่ะมีพระคู่มั่นอยู่แล้วฉันจะต้องรีบกลับไปแต่งงานแต่ว่าพวกโจรน่ะมาฉุดฉันมาก่อน
เหรอ จริงเหรอ
ถ้าหากว่าน้องสาวเมตตาเนี่ยช่วยปล่อยพี่สามคนไปได้หรือเปล่าจ๊ะ
ปล่อยฉันด้วยจ้ะ
พี่สัญญานะถ้าหากว่าพี่รอดไปจากที่นี่แล้วน่ะพี่จะให้ทหารน่ะนำข้าวของเงินทองชุดสวยๆมาให้กับน้องเลยนะจ๊ะน้องอยากจะได้อะไรพี่จะให้ทุกอย่างเลยนะ
ให้ทุกอย่างเหรอ
แต่ขออย่างเดียว
สวยๆ
ปล่อยพี่ไปจากที่นี่ได้หรือเปล่า
เธอพูดแน่นะที่ว่าถ้าฉันปล่อยเธอไปเธอจะให้ชุดสวยๆฉันนะ
จ้ะฉันพูดจริงๆเธอก็สวยอยู่แล้วนะ
ได้ สวยมากเลยพี่ชอบดีเลยงั้นรีบไปเลยนู่นนู่นตรงนู้นทางออกรีบไปเลยรีบไปเลยรีบไปอย่าเพิ่งสัญญานะ
งั้นออกทางไหน ขอบใจ
รีบไปเลย จะได้ไม่ต้องไปเป็นมารหัวใจฉันไปเลยนะไปเลย พี่อัศวินนะจะต้องเป็นผัวฉันคนเดียว
มาครับทางด้านจังหวัดสุดา
ไปเลยน้องไปไกลเลยไม่ต้องกลับมานะ
ลุงทิพย์
อ้าว
อ้าวสบาย น้องมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงเนี่ย
พี่อัศวินนาพี่มาหาฉันนะคิดถึงฉันใช่ไหม อะ
ที่นี่มันไม่ใช่ที่ของสบายเนี่ย พี่ให้ลุงทิพย์รอพี่อยู่ที่นี่ แล้วสบายมาที่นี่มีธุระอะไรหรือเปล่าเห็นลุงทิพย์เขาหรือเปล่า ลุงทิพย์ ลุงทิพย์ ลุงทิพย์เขาไปไหนสบาย
คือฉัน
เห็นลุงทิพย์เขาไหม
ปล่อยมันไปแล้ว
อะไรนะ
ฉันปล่อยมันไปแล้วพี่เขาไม่เป็นไรมั้ง
ปล่อยลูกทิพย์ไปแล้วเหรอ
จ้า
มาครับ
ลูกทิพย์รอพี่ก่อนลูกทิพย์
โอ้โห
โอ้ย
ตะเภาแก้ว
ไม่ใช่
เห็นว่าชาละวันไป
คุณช่างแขก
นี่คิ้วหรือเอาปิงมาเกาะเนี่ยฮะ
ระวังพูดมากเดี๋ยวจะล่วงทับตีนเธอเข้า
โอเค
เธอ ชื่ออะไรเนี่ย
สบายดี
เอ้ยสบายไง
เล่นจะจบเรื่องยังไม่รู้ชื่อเขาเหรอเนี่ยฮะ
สบายจ้า สบายเป็นอะไรถึงมาร้องไห้อย่างนี้
พี่อัศวินนาสิ เขาต่อยหน้าฉัน
อัศวินนะ มันต่อยหน้าลูกพี่
แล้วหนีไปแล้วพี่สาวกลับบ้านหน่อยสิ
น่ะรู้แล้วแต
พี่ถามหน่อยอะเมียพี่อยู่ไหนเนี่ยเมียพี่อะ
ฉันไม่รู้
อยู่ไหน
ฉันไม่รู้ฉันปล่อยไปแล้ว
ปล่อยเมียกูไปแล้วอย่างนั้นเหรอ ปัดตบ
โอ้โห
เดี๋ยวมึงไม่ชอบกูแล้วเหรอ เกลียดกูแล้วเหรอ
หล่อมาก ชมการแสดงไปเรื่อยครับพี่น้อง